สวัสดีค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะเราเรียนเรื่องหุ่นของเราไปแล้วนะคะ เราโค้ดใช้ Extend เนี่ยให้หุ่นสามารถเดินหน้าได้ ถอยหลังได้ เลี้ยวซ้ายได้ เลี้ยวขวาได้นะคะ ทีนี้โจทย์ข้อสอบของครูที่เราจะเทสวันนี้นะคะ คือเราจะเอาล้อของเราเนี่ยวางบนเส้นแบบนี้นะคะ แล้วให้หุ่นของเราเนี่ยเดินเป็นรูปสี่เหลี่ยม ถ้ากลับมาที่เดิมนะคะ ถ้าหุ่นของใครเนี่ยล้อกลับหมุนมาที่เดิม เหมือนแบบนี้นะคะ ล้อเนี่ยทับบนเส้นส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ครูก็จะให้คะแนนหมดเลยนะคะ โอเค เรามาลองดูกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ กลับมาดูอีกรอบ เมื่อกี้ล้อมันหมุนนิดนึงนะคะ โจทย์ก็คือ ล้อจะอยู่บนเส้นแบบนี้นะคะ ล้อของเราจะอยู่บนเส้นแบบนี้ กดให้โค้ดโปรแกรม KidBright แล้วให้หุ่นมาอยู่กับกลับมาอยู่ที่เดิมแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าล้อของเราจะทับเส้นตรงนี้ นักเรียนจะได้คะแนนเต็ม 10 นะคะ แบบนี้อีกรอบนะคะ ทับเส้นแบบนี้เลยครูแตนจะทับเส้นแบบนี้ การสอบของเรานะคะ เราจะทับเส้นแบบนี้ กดปุ่ม Reset แบบนี้นะคะ วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ส่วนใดส่วนหนึ่งของล้อทับเส้นประมาณนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้คะแนนนะคะ นี่คือข้อสอบ ขอให้นักเรียนโชคดีค่ะ